ประธานประธาน
เรียกตาม
ชาวต่างชาติน่ะ มันมันเขาเจ้าหลงทางบ่
ชาวต่างชาติ โอ้ยเพิ่นหลงทางบ่
เนี่ยนะ ไปถามมึงดูฮะ
โอ้มาจากประเทศใดวะ นี่แหละประเทศไทยเป็นสยามเมืองยิ้ม ยินดีต้อนรับกับทุกประเทศชาติ Hello uh where where you going? Where you go? Where where you going? I นี่ Thailand. Welcome to Thailand. You going? Where you going? Speak, speak. ฟังภาษากูหรือ accent เราไม่ได้ สำเนียงอังกฤษกูก็ได้อยู่นะ
เออได้อยู่
Where you going?
บอกหยังคู่บา ไปไปยืนหารถนี่
โอ้ย
จักบอกหยัง
ยืนท่ารถ
แม่น
ที่ไปไสนี่
จะไปอันมุกดาหารครับ
มุกดาหารโอ้
ครับ
วันนี้คือวันที่ วันนี้วันที่อะไรสิบห้าใครผ่านดงบังบ้านแพงที่จะไปเล่นวิ่งเส้นมุกดาหาร
ครับ
นะครับ คือเขาจะไปคอนเสิร์ตที่สวรรณเขต แต่ตอนนี้ไม่มีรถไปนะครับ ผมว่าจะฝาก อันนี้เรื่องจริงนะ ฝากจากอำเภอบ้านแพงวิ่งเข้าไปนครพนม หรือว่าถ้าใครผ่านไปจนถึงมุกดาหารได้ ทักหาเพจประธานห้างตอนนี้เลยนะครับ อยากจะเกินเที่ยงนะครับผม ขอบคุณครับ
ครับ